ตอนนี้เรากำลัง ขับรถลงเขาภูทับเบิกแล้วนะคะคุณผู้ชม แบมกับพี่นัทมาพักที่ภูทับเบิกสองคืนนะคะ ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด เราก็กำลังจะกลับจากภูทับเบิกแล้วนะคะ โอ้โห ลมเย็นมาก เส้นทางก็จะเป็นแบบโค้งตลอดเวลา
ข้างล่างมีลมเห็นไหมครับแมว
ใช่ใช่ใช่หนาวยัง
ข้างบนไม่มีลมเลย
อ๋อใช่ค่ะพี่นัท ข้างบนไม่มีลมเนาะ ถึงว่าเขาค้อลมแรงมาก เขาค้อเนี่ยลมแรงเพราะว่าเขาเขาไม่ได้สูงเท่าภูทับเบิกนะ แต่ภูทับเบิกคือแบบว่าเขาสูงลิบมากเลย โอ้นี่เราต้องลงไปทางนู้นเลย นี่นะคะคือทางที่เราจะต้องลงไป แต่คนก็ยังขึ้นมานะ คนก็ยังขึ้นเขามา นู่นนะคะคือภูเขาที่เราขึ้นไปอยู่ข้างบนกัน
เห็นจุด
สองวัน
เห็นจุดมองวิวแล้วครับ
ไม่เห็นเลยพี่นัทอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ เรียบๆอ่ะเนาะ โอ้โห เราขึ้นไปยังไงเนี่ย นี่ไงเขียวๆนี่กระหล่ำอ่ะพี่นัทอยากจะมาเก็บกระหล่ำเนี่ยพี่นัทต้องมาตรงนี้แหละ
เดินขึ้นไปเก็บก็ไม่ไหวนะครับ
<laughs> ใช่เราจะเดินยังไงเนาะที่พักรีสอร์ทเยอะมากนะคะ ไร่สตรอเบอรี่ลอยฟ้า เหมือนขับรถแบบว่าแข่งอะพี่นัทหมายถึงว่าถ้าคนที่ชอบแบบขับรถน่ะ <laughs> มาตรงเนี้ยแบบว่าโอเคนะ เนาะ
โอ้ถึงยอดแล้วแหละ
ไหนคะยอดที่เราอยู่คือข้างบนเลยใช่ไหมโอ้สูงมากเลยค่ะ
อ่าสูงสุดเลยนะ
นู่นเลยเหรอคะ
ใช่ครับยอดยอดสูง
สูงปรี๊ดเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็ตรงนู้นเจดีย์ที่เราไป
อ๋อ เจดีย์จะต่ำกว่าใช่ไหมคะ อ๋อ เราอยู่ยอดสูงปรี๊ด แล้วก็มองมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือเจดีย์ ก็คือตรงนั้น อืม เจดีย์ดูน้อยไปเลยเนาะ ดูเล็ก หมายถึงว่าภูเขาของเจดีย์ดูน้อย
ตรงนั้นคือหน้าผาทางด้านชมวิวที่เราดู
ตรงไหนคะเหรอ
ที่เรามองมา
อ๋อ หน้าผาใช่ไหมคะ ที่ ที่มองมาแล้วก็จะเห็นถนนนะคะ
ถูกต้อง
ก็คือตรงนี้เนาะ
หน้าผาที่เราเดินไปชมก็ตรง
อ่า ที่เป็นแถวๆ
ตรงไอ้ตรงไฟนั่นคือไอ้แท่งอุณหภูมิ
อ๋อ อ๋อ ตรงไฟ อ๋อ พี่นัทมองเห็นเลย นู่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตรงนู้นเลย
สูงไหมล่ะคะ
มากเลยค่ะ นู่นคือแบบว่า
<laughs> ลง
สูงสุดคือจุดที่เอาเขา
เราลงมาแล้ว
เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนั้นคือจุดสูงสุดถูกไหมคะเขาก็ไปตั้งตรงนั้นเนาะ
ใช่ครับ เนี่ย เห็นชัดไหม
ใช่ ๆ โอ้โฮ นี่นะคะคุณผู้ชม คือจุดสูงสุดนู่นเลยที่แหม่มกับพี่นัทลงมาจากตรงโน้น นี่ก็จะมีโรงเรียน มีชุมชนนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ จุดที่เราขึ้นไปข้างบนนู้น แล้วเขาก็จะมีแบบว่ารีสอร์ทเป็นระดับระดับไล่ๆลงมา แต่ทำไมตอนเนี้ย อย่าง อย่างเรามองตรงเนี้ยพี่นัทคะ เรามองไม่เห็นแบบสิ่งปลูกสร้างเนาะ แต่จริงๆตอนที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะแบบมองเห็นสิ่งปลูกสร้างเออ
เต็มเลย <laughs>
มันจะลาบมาเลยเนาะ ตอนนี้ทำไมเห็นแต่ต้นไม้ อ๋อ หรือมันแค่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เออใช่ๆ
มันเป็นผาตัดลงมาเลยอะครับ
ค่ะ
ยังไม่ถึงพื้นราบนะครับ
อือฮึ โอ้โฮ นู่นนะคะคุณผู้ชม ขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนนู้น <laughs> ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย สูงมาก เนี่ยเราขึ้นไปทำไมเนี่ย ถามก่อน เนาะ ไม่นั้นเนาะ สูงมากเลยอะ แล้วทำไมคนเขาไปอยู่ข้างบนภูเขากันนะ แปลกมาก ร้านค้าเขาก็จะมีแบบตลอดเส้นทางเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราก็แปลกนะ
นู้น
ใช่ พี่นัทเราก็แปลกเนาะ ไฟฟ้าก็ยังอุตส่าห์ขึ้นไปถึง <laughs> ว่าป่ะ ไฟฟ้ายังอุตส่าห์ขึ้นไปถึงเนี่ยอยู่ข้างบนภูเขาเลยอะ สุดยอดเลยอะ เนี่ยเขาเรียกว่าคำว่าสุดยอดนะคะ อันนี้เราครึ่งทางของความความอาจจะลงเขาแล้วยังคะพี่นัทถึงครึ่งยัง
น้องแหม่มดูพื้นราบข้างล่างสิครับสูงยังสูงอยู่เลย ยังไม่ถึงเก็ตทางเลยครับ
<laughs> อ๋อเหรอยังไม่ถึงเลยเหรออ๋อ
เนี่ย เป็นแสงไฟคือถนนหลวง
นู่นเลยเหรอนู่นเลยนะอ๋อยังไม่ไปถึงไหนเลย
ใช่ค่ะ ยังไม่ไปถึงไหน
อืม อ่ะแต่แต่เราก็ลงแล้วแหละแต่คนขึ้นน่ะก็เหมือนกันนะเนาะ คนขึ้นก็แบบว่าต้องพยายามเหมือนกัน เนี่ยค่ะ
ยังไม่ถึงเขื่อนเลยนะคะเนี่ย
เหรอคะ นี่คือถนนที่เราจะต้องตีโค้งลงไปข้างล่าง
กินน้ำลายบ่อยๆนะคะน้องแหม่ม
ทำไมคะ
เดี๋ยวหูอื้อค่ะ
เหรอ
เพราะเราลงมาจากระดับพันเมตร
อืม มันเรากระโดดร่มปะ อุ๊ยน้องหมาพี่นัท
เห็นไหมบอกแล้วเขาเดิน
เขาลงไปไหนอ่ะ
เขาไปตลาด
โอ้ยน้องหมาเขาจะไปไหนเขาหลงหรือเปล่าแบบว่า ตอนนี้เราก็กำลังลงจากเขาภูทับเบิกนะคะ อันนี้เรามองไม่เห็นเขาที่เราขึ้นไปพักแล้ว เพราะว่าเขาเล็กๆอ่าขั้นอยู่แหละ
เนี่ยเขาลูกนี้ที่เราเห็นยอดเขาอยู่
นะคะ ที่แบบเราเห็นเล็กๆใช่ไหมคะคือแบบนี้
อ่ะ ใช่
อืม ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ยังไปพักกันอยู่ข้างบน
ลงเขานี่อันตรายนะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นไม่เป็นไรเท่าไร
ขึ้นขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่
เหรอ
ขึ้นขอให้มีสติ
อืม
แต่ลงเขาเนี่ย ยังไงเราก็ต้องเหยียบเบรก
เหรอคะ
แล้วถ้าเบรกมันไม่ดีเงี้ยมัน
อืม ไม่ได้เลยใช่ไหม
อันตรายใช่ เพราะว่าเนี่ยทางมันเป็น
อืม เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทางเป็นแบบเนี้ย คดเคี้ยวมาก โอ้โฮ ดู ถ้าเกียร์กระปุกยากไหมคะพี่นัท ถ้าขับตรงนี้
เกียร์กระปุกมันจะมี engine ช่วยหน่อย
เหรอคะ
แต่อันนี้ engine มันก็มีแต่มันน้อยกว่าเกียร์กระปุก
อืม
เกียร์กระปุกมันลงเขาสบาย
เหรอคะ
พี่นัทชอบ
อืม
แต่ขึ้นเขาจะลำบากหน่อยเกียร์กระปุก
เหรอ ทำไมอะ
เปลืองคลัตช์
อืม
แต่เกียร์เกียร์ไอเนี่ยมัน เกียร์ engine brake เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยมันมีเหมือนกันแต่ว่าเราไม่มั่นใจ
ค่ะ
มันก็ต้องเหยียบเบรกช่วย
อืม เนี่ยเราลงมาจากยอดนู้นเลยนะคะ สูงสุดเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อ่า คลิปสำหรับขึ้นเขาภูทับเบิกแหม่มได้ทำไปแล้ว สอง อี พี นะคะคุณผู้ชม ส่วนตอนนี้จะเป็นคลิป อ่า เบื้องต้นสำหรับการลงเขาภูทับเบิกช่วงเวลาประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ประมาณช่วง หกโมง ตอนนี้ก็ หกโมงสิบสอง นาที นักท่องเที่ยวยังหลั่งไหลขึ้นไปเพื่อที่จะไปเคาน์ดาวน์ที่ภูทับเบิกกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ส่วนเราก็ลงมาเยอะ
น่าจะเยอะเลยนะคะนั่นน่ะ
ๆ เขาก็อยากจะไปแบบต่อสัมผัสอากาศหนาว แล้วก็ไปชมทะเลหมอก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวช่วงเนี้ย ก็โชคดีนะคะสำหรับภูทับเบิก เพราะว่าได้เห็นทะเลหมอกจริงๆ เนาะพี่นัทเนาะ
ค่ะ
โชคดีมากๆเลย ได้ ได้มาชมทะเลหมอกนะคะ แหม่มกับพี่นัทก็โชคดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าได้ชมทะเลหมอกไปเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ส่วน ยี่สิบเจ็ด วันนี้หมอกก็มีแต่อาจจะน้อยกว่า แต่ก็ยังถือว่าเป็นทะเลหมอกเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆหมอกเขาจะเยอะช่วงปลายฝนต้นหนาว แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเรามาก็ยัง ยังเห็นหมอก
เนี่ยเขาลูกนี้ที่เราเห็นยอดเขาเห็นไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขายิ่งใหญ่แล้ว
เออ เขาดูสูงแล้วเนาะ ซึ่งตรงที่เราแบบว่าขึ้นไปพักนี่สูงกว่านี้ สอง สองเท่าอ่ะ
ใช่
สามเท่าเลยดีกว่า
สามเท่าเลยมองเห็นยอดเขาเลยแหละ
แบบว่าสามเท่า ใช่ สามเท่าของภูเขาลูกนี้ ตอนนี้เรามองไม่เห็นในตรงยอดที่เราไปพักแล้วแหละพี่นะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ